สวัสดีค่ะ ชาวราศีตุลทุกท่านนะคะ คลิปนี้เป็นดวงความรักของคุณในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ พลังงานความรักของคุณจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน นกเปิดไพ่แบบศาสตร์ตะวันตกนะคะ สามารถดูควบคู่กันได้ทั้งแบบลัคนาและราศีนะคะ ช่วงแรกก็จะเป็นสำหรับคนที่มีคนในใจนะ แล้วก็คนโสดจะอยู่ช่วงท้ายนะคะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะชาวราศีตุลขอเช็คพลังงานตัวตนของคุณหน่อยนะคะ พลังงานที่เกี่ยวข้อง ชาวราศีตุลเป็นอย่างไรบ้างนะคะชาวราศีตุลในช่วงนี้เป็นยังไงพลังงานของคุณนะคะ เป็นพลังงานของคนที่จะมีการได้รับการช่วยเหลือ อ่า ต้องบอกอย่างนี้นะคะ หรือคนที่อยู่รอบข้างของคุณเนี่ย จะให้การ support คุณนะคะ คุณมีเกณฑ์ที่จะแบบประสบความสำเร็จในเรื่องของงานนะคะ จะมีความมั่นคงมากขึ้น จิตใจของคุณน่าจะสงบมากขึ้นนะคะ ในช่วงเนี้ยอืม แล้ว ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์น่ะ มองว่าความรักถ้าเกิดมีปัญหากันนะคะ มีโอกาสที่จะเดินหน้าต่อแหละนะคะ ยังเห็นว่าคุณทั้งคู่ยังไปต่อด้วยกันนะคะ แล้วก็ยังมีความรู้สึกที่ดีต่อกัน อยากที่จะดูแลความสัมพันธ์นี้นะคะ ยังอยากที่จะทำให้ความรักเนี้ยไปถึงเส้นชัยนะมาดูซิความรักเป็นยังไงบ้าง ราศีตุลจะมีการพูดคุยสื่อสารกันมากขึ้นนะคะ ในช่วงนี้โดดเด่นในเรื่องของการสื่อสาร ถ้าคุณอยู่ห่างไกลกันเนี่ย อาจจะมีอุปสรรคในเรื่องของเวลานะคะ หรือว่าการสื่อสารก็ได้ แต่ที่นี้นะคะ พลังงานขึ้นมาว่า จะมีความสุขมากขึ้นนะ เพราะว่าจะมีการสื่อสารกันมากขึ้นน่ะนะ ไพ่สื่อสารขึ้นมาเยอะมากนะคะ บางท่านบางคนอาจจะรอเวลาที่จะได้มาเจอกันนะคะ มาอยู่ด้วยกันก็ได้ ก็มองว่ามีโอกาสนะคะ ที่คุณจะได้ใช้เวลาดีๆร่วมกันด้วยพลังงานไพ่สิบถ้วยนะ คือจะมีพลังงานของความสุขเกิดขึ้นในความรักของคุณอย่างแน่นอน มาดูซิ ความรักของชาวราศีตุลขอดูว่าเขาคิด รู้สึกอย่างไรกับคุณบ้างนะคะ เขาก็มั่นคงกับคุณนะ เขาไม่ให้ใครเข้าใกล้เขาหรือว่าเขาไม่ได้แบบ ไปมีใครนะ เขาเป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะ คุณอาจจะเกี่ยวข้องกับต่างชาติ คนไกล คนที่ทำงานเกี่ยวกับด้านการเดินทาง ด้านภาษาก็ได้นะคะ ถ้าก่อนหน้านี้ไม่เข้าใจกันก็มีโอกาสได้กลับมาปรับความเข้าใจนะคะ เขาจะมาง้อคุณนะ คนคนนี้มีเสน่ห์ค่ะ มีคนเข้าหาเขา มีคนหยิบยื่นไมตรีให้กับเขาอยู่เสมอๆนะ แต่เขาปิดกั้น เขาปิดกั้นนะคะ เขาไม่ เขาไม่ได้เปิดใจให้กับใครเลยอะ ในใจเขาเนี่ยน่าจะมีแต่คุณน่ะ ถ้าคุณอยู่ในช่วงเวลาของการที่คุณไม่ได้คุยกัน งอนกัน ไม่เข้าใจกัน เขาจะติดต่อสื่อสารมา คุณจะได้เข้าใจกันมากขึ้น คือจะมีการพูดคุยกันมากขึ้นน่ะ แต่ถ้าอยู่ในความสัมพันธ์อยู่แล้วเนี่ย น่าจะเป็นคนที่อยู่ห่างไกลกันเนาะ เขาคิดถึงคุณนะคะ เขารัก เขาจริงใจกับคุณ แล้วก็มั่นคงกับคุณมากๆเลยอะ ต่อให้จะมีใครเข้ามา เขาก็ รักแค่คุณน่ะ โอ้โห เขาหลงคุณหนักมากนะคะ นะ หลงไหล เป็นคุณทั้งคู่ก็ได้ที่มีความรู้สึก หลงไหลซึ่งกันและกันนะคะ เป็นความรู้สึกที่แบบว่า คลั่งไคล้ ตกหลุมรักนะคะ ขอดูซิ ยังไงอีก ความรู้สึกของเขาที่มีให้กับคุณ พลังงานชาวเมถุนนะคะ ธาตุน้ำ กรกฎพิจิกมีน ชาวธาตุไฟ เมษสิงห์ธนูขึ้นมา ธาตุดินพฤษภกันมังกรเนาะ แล้วก็ธาตุลมนะคะ เมถุนตุลกุม นกรู้สึกว่าคนคนนี้เขารักคุณนั่นแหละ เขารักคุณ เขาคิดเกี่ยวกับเรื่องของคุณค่อนข้างเยอะนะคะ ถ้าคุณมีปัญหากันเนี่ย คิดเยอะมาก อยากมาหาจะแอคชั่นเข้าหาคุณละ เขามีความเจ็บปวด เขาคิดเยอะ เรื่องของคุณอยู่ในความคิดเขาตลอดนะคะ คุณยังเป็นคนสำคัญ แล้วก็มีค่าต่อใจเขา ถ้ามีประเด็นกันนะ ยังไงเขาก็เข้าหาคุณนะคะ เพราะว่าเขายังรักคุณอยู่ แต่ถ้าคุณอยู่ในความสัมพันธ์อยู่แล้วเนี่ย คนคนนี้อาจจะเคย มีเรื่องของอดีต รักเก่า ความสัมพันธ์เก่าที่เขาเคยถูกทำร้าย เคยเสียใจผิดหวังกับความรักมาก็ได้นะ ซึ่ง ตอนนี้ในเวลาเนี้ย เขากำลังสู้อยู่กับอารมณ์ความรู้สึกของเขา ความเจ็บปวดในอดีตของเขาอยู่นะคะ และในอนาคตเนี่ยเขาจะพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณ อืม เขาจะพัฒนานะคะ ไพ่หนึ่งเหรียญขึ้นมา เหมือนคุณถูกใจเขา คุณเป็นคนที่ใช่สำหรับเขานะคะ ขอดู action ของเขาเพิ่มเติมค่ะ Hierophant นะคะ คนที่มีศาสนาที่แตกต่างกันนะคะ พลังงานของครูบาอาจารย์ได้ คนในเครื่องแบบทหารราชการตำรวจนะคะ เป็นหมอเป็นแพทย์ทำงานอยู่ในสถานที่พยาบาลก็ได้นะ คนคนนี้ ทำงานเกี่ยวกับองค์กรใหญ่ๆ เชื้อเพลิงก็ได้ พ่อม่ายแม่ม่ายนะคะ โอ้ คุณเป็นรักที่ใช่สำหรับเขาเลยอะ คุณคือคนที่เขาอยากจะสร้างครอบครัวด้วยนะคะ คนคนนี้นะ อืม คุณทำให้เขาคิดถึงการที่อยากจะมีครอบครัวอีกครั้งหนึ่งนะคะ ถ้าเขาเป็นคนที่มีอดีตเนาะ มีพลังงานชาววันศุกร์ขึ้นมาด้วย action ของเขาเนี่ยแน่นอนเขาจะทำให้คุณเห็นว่าเขาจริงจังกับคุณแค่ไหนนะคะ เขาจะพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณแน่นอนคนคนนี้ ถ้าเป็นคนเก่าคุณยังอยู่ในใจเขานะ คุณยังอยู่ในใจเขา เขากำลังคิดวางแผนนะคะ ที่จะเข้าหาคุณ คนคนนี้มุ่งมั่นแล้วก็ตั้งใจมากๆอ่ะ คนที่เป็นคนเก่าเนี่ย จะได้กลับมาให้โอกาสกันนะคะ คุณยังอยู่ในใจเขาเสมอ เขายังคิดถึงนะคะ นอกจากคุณก็เหมือนจะไม่มีใคร เขาก็ไปทำงานนะคะ คนคนนี้นะ มาดูไพ่สรุปสำหรับคลิปนี้ค่ะ ชาวราศีตุล ขอดูไพ่สรุปนะคะ Nine of Cups อ่า ธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนค่ะ พลังงานของคนที่ทำงานเกี่ยวกับผู้พิพากษานะคะ รักษากฎหมายก็ได้ อยู่ด้านการตรวจตรานะคะ หรือว่าทำงานเกี่ยวกับบัญชี ราชการก็ได้นะคะ อืม ชาววันจันทร์นะคะ ชาวราศีสิงห์ขึ้นมา ชาววันพฤหัส อืม มาดูซิ ไพ่สรุปยังไง คนที่ไม่ได้คุยกันละ ได้กลับมานะคะ คุณทั้งคู่กลับมาเพราะว่ายังมีโชคชะตามีวาสนาต่อกันนะ นะ ยังไงก็ได้กลับมานะคะ ยังมีความรู้สึกคิดถึงผูกพันนะคะ ยังมีจิตใจที่ยังเชื่อมโยงซึ่งกันและกันอยู่ เนี่ยได้กลับมานะ ต้องเป็นคนที่คุณก็ยังรักยังคิดถึงนะ ถึงจะกลับมานะคะ มองว่าต้องเป็นพลังงานแบบนั้น ไม่ใช่แบบว่าเราไม่ต้องการแล้วเขาจะกลับมานะคะ หรือเขาไม่ได้ต้องการเราแล้ว เขาก็ไม่กลับมานะ เพราะว่ามันเป็นไพ่สองใบเนี้ยต้องมีความรู้สึกที่เชื่อมโยงกัน ยังรู้สึกถึงกัน คือยังมีความรัก มีความปรารถนาซึ่งกันและกันอยู่ อันเนี้ยมีเกณฑ์กลับมานะคะ อ่ะ ทีนี้มาดูในเรื่องของคนที่ไม่มีคนเก่า คนที่ไม่มีคนเก่าขอดูซิ แนวโน้มความสัมพันธ์ คนคนนี้จะเปิดใจให้กับคุณมากขึ้น จะชัดเจนกับคุณมากขึ้นนะ เมื่อถึงเวลาที่เหมาะสมนะคะ คุณอาจจะอยู่ในความสัมพันธ์ที่ยังไม่ได้ชัดเจนอะไรกัน แต่ในอนาคตนะคะ จะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีนะ คุณทั้งคู่มีความเป็นเนื้อคู่กันอยู่นะคะ ไม่ว่าคุณจะแตกต่างกันขนาดไหนนะคะ ความรักครั้งนี้เป็นไปได้ ไพ่บอกนะคะ ไพ่บอกนะ เขาอาจจะดูเป็นคน เงียบนิ่ง เป็นคนที่ดูเย็นชา ไม่มีหัวใจอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะคะ แต่ว่าตัวเขาเองเนี่ย ก็คือเคยผิดหวังกับความรักมานะ การที่เขาจะตัดสินใจกับความรัก เขาอาจจะ ต้องใช้เวลาเนาะ หรือเขาอาจจะต้อง ก้าวข้ามผ่านความกลัวในใจเขาให้ได้ก่อนนั่นเองนะคะ ประมาณนี้นะคะ สำหรับความรักชาวราศีตุล เดี๋ยวเรามาดูคนโสดกันบ้างนะคะ คนโสดเป็นอย่างไร พลังงานคนโสด คนโสดชาวราศีตุลขอดูความรักของคุณหน่อยเป็นยังไงบ้างคนโสด คนโสดไพ่สองไม้ เจ็ดดาบนะคะ คนโสด คนโสดแอบรอใครหรือเปล่า คนโสดแอบรอใครไหมเนี่ยขอดูซิ อืม คนโสด คิดถึงเรื่องของงานความมั่นคงนะคะ งานเยอะงานยุ่งนะ มีการเริ่มต้นงานอะไรใหม่ๆด้วย คนโสดเป็นยังไงในเรื่องของความรัก มีคนเข้ามานะ แต่คุณอาจจะยังไม่ได้ ไว้วางใจใครขนาดนั้น หมายถึงว่าตัวของชาวราศีตุลน่ะ มีความระมัดระวังในเรื่องของความรักนะคะ นะ ช่วงนี้คุณมีเสน่ห์มากเลยอะ ดูดีนะคะ ดูน่าเข้าหาใครเห็นก็อยากที่จะแบบทำความรู้จักคุณนะ อุ๊ย จะมีโอกาสใหม่ๆเข้ามานะคะ ในช่วงนี้นะ บอกเลย อาจจะเป็นคนที่ใช่สำหรับคุณได้นะ ถ้าคุณเปิดใจนะ เพราะว่าดูเหมือนตัวของชาว ราศีตุลเองมีกำแพงค่อนข้างสูงนะคะ แต่คนคนนี้เขาก็จะพยายามที่จะคุยกับคุณนะ พยายามที่จะเข้าหาคุณ คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่แบบ แอบมองคุณมานานแล้วนะคะ เขาคิดเกี่ยวกับเรื่องของคุณมานานแล้ว หรือว่าเขาโสดมานานแล้ว และเขาจะเข้าหาคุณนะคะ สำหรับคนคนนี้ ความรักคนโสดเป็นอย่างไร คนคนนี้เป็นคนที่ใช่ได้นะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่มีโอกาสพัฒนาได้ในอนาคตด้วยค่ะ ถ้าคุณชอบเขานะ เพราะว่านกเห็นไพ่สี่ถ้วยเนี่ย กลัวว่าชาวราศีตุลจะไม่ชอบเขานะคะ เจอกันผ่านงานผ่านเครื่องมือสื่อสารได้ อืม หรือว่าผู้หลักผู้ใหญ่ทำให้เจอกันก็ได้นะคะ กับคนคนนี้ ความรักเป็นยังไง ก็จะมีคนเข้ามาทำให้คุณแบบ ทำให้คุณรู้สึกว่าเราก็มีเสน่ห์เหมือนกันนะนะคะ มีคนมาชอบเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย ทำให้หัวใจอะกระชุ่มกระชวยนะคะ เนาะ อย่างที่บอกเลยว่าคนคนนี้มีโอกาสเป็นความรักที่ใช่สำหรับคุณได้นะคะ สำหรับคนที่กลัวในเรื่องของความรักอยากให้คุณลองเปิดใจนะ แต่ถ้าคุณเจอผ่านโลกออนไลน์ก็เช็คนิดนึงเนาะว่าโสดจริงไหมนะคะ นะ อยากให้เจอกันก่อนเนาะ ก็ต้องระมัดระวังนิดนึง ถ้าเจอกันผ่านโลกออนไลน์นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้ก็มีข่าวเยอะนะคะ คนคนนี้มองได้ว่าเป็นคนทางไกลนะคะ นะ เป็นคนทางไกล เป็นคนที่ดูดีมีเสน่ห์ หรือเป็นชาวต่างชาติก็ได้นะคะ มีศาสนาที่แตกต่างกับคุณ พลังงานของเขาเป็นธาตุน้ำได้ค่ะ กรกฎพิจิกมีน ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู แล้วก็ธาตุดินนะคะ พฤษภกันมังกร ราศีกุมนะคะ คนเด่นคนดัง คนมีชื่อเสียงก็ได้ เนี่ย คุณมีโอกาสที่จะได้เจอคนที่ใช่นะคะ ความรักที่จะเป็นความรักที่อบอุ่น แล้วก็มั่นคงให้กับคุณได้ในอนาคตค่ะ ลองดูนะคะ สำหรับคนโสด ชาวราศีตุล เพราะว่าพลังงานขึ้นมาเนี่ย คุณมีอำนาจในการเลือกแล้วก็ตัดสินใจนะคะ ว่าคุณจะคบหรือคุณไม่คบอะไรอย่างเงี้ย คือคุณมีสิทธินั้นอยู่แล้วนะคะ หรือบางคนมีโอกาสได้เจอคนที่เป็นชาวธาตุลมด้วยกันก็ได้นะ เมถุนตุลกุม คนที่เป็นพ่อไม้แม่ไม้นะคะ ค่อนข้างชัดเจน คนคนนี้นะ อาจจะเคยผิดหวังเสียใจกับความรักมานะคะ จะมาเจอคุณนะ อืม ประมาณนี้นะคะ ถ้าคุณเป็นคนโสดที่เคยผ่านความเสียใจนะคะ ผิดหวังในเรื่องของความรัก หรือบางท่านบางคนไปตกอยู่ในสถานการณ์มือที่สามอะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้เนี่ยคุณกำลังจะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ของคุณแล้วนะ และคุณมีโอกาสได้เจอความรักที่ดี คุณจะประสบความสำเร็จในเรื่องของความรัก นะ คนคนนี้อาจจะมีใบหน้าที่อ่อนกว่าวัยหรือว่าเด็กกว่าคุณก็ได้ เขามีความเป็นผู้ใหญ่แล้วนะ เป็นพลังงานของชาววันอาทิตย์ได้ด้วยนะคะ ประมาณนี้ค่ะ ขอบคุณมากมายเลยค่ะ ทุกการรับชมรับฟังนะคะ ใครสนใจปรึกษาเป็นการส่วนตัวเป็นพลังงานของคุณเอง สามารถแอดไลน์เข้ามาสอบถามแล้วก็จองคิวกันก่อนได้นะคะ ขอบคุณสำหรับทุกการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องของเรานะคะ คอมเมนต์ดีๆที่อยู่เคียงข้างกันเสมอมา แล้วก็ Super Thanks ที่ส่งให้กันเสมอๆนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ ขอให้คุณมีสุขภาพที่ดีนะคะ มีความรักที่ดีด้วยเช่นกันค่ะ สวัสดีค่ะ